สวัสดีนะครับ ช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้มารีวิวงานล้างแอร์ยี่ห้อไซโจนะครับ ไซโจนะครับ อาการก็คือน้ำหยดนะ แล้วก็ผมมาเปิดดูก็คือแอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับ ลมไม่ค่อยแรง ก็ดูจากสภาพภายนอกนะครับ แอร์ก็เพิ่งล้างได้ไม่นานนะ ดูจากฟินที่ขาวสะอาดนะครับ ใส ไม่มีฝุ่นเลยนะครับแต่เมื่อถอดมาดูข้างในนะครับ ทุกคนก็จะเริ่มเห็นละเมือกมาก้อนหนึ่งนะครับ พลิกไปดูข้างใน เห็นไหมครับ เมือกทั้งนั้นเลย ข้างในเขาไม่เคยถอดเลยนะครับ ทำให้เมือกไปอุดช่องฟินลมไม่ผ่าน นะครับ ก่อนหน้านี้ถาดน้ำทิ้งไม่เคยแกะนะครับ เมือกก็ไปตันรูระบายน้ำทิ้งอีกทำให้น้ำหยดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าความสกปรกของมันนะครับ ฝุ่นจะดำแค่ไหนนะเดี๋ยวเราจะล้างแล้วก็ให้น้ำอยู่ในถังนะครับ เพื่อจะวิเคราะห์อาการดู ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการบ่มน้ำยานะครับ ไอ้ตัวนี้เราผสมน้ำยาเข้มข้นกว่าปกตินะ ดูนะครับเมื่อเราฉีดน้ำยาลงไปในฟินนะครับ น้ำยาจะทำปฏิกิริยากับฝุ่นแล้ว ดันฝุ่นที่อยู่ในครีบฟินออกมานะครับ ที่เห็นตรงนี้คือฝุ่นนะเป็นริ้วเลยนะครับ ฝุ่นมันก็จะดันออกมากับฟองนะครับ ตัวนี้ตันเยอะมากๆนะครับเฉพาะน้ำยา ก็ดันฝุ่นออกมาขนาดนี้แล้วนะครับ ตัวนี้ผสมน้ำยาเข้มข้นนะครับเพื่อที่จะ ทำให้งานเสร็จเร็วขึ้นนะ ใช้เวลาล้างน้อยลงนะครับ ไม่กล้าถ่ายข้างในนะเดี๋ยวโทรศัพท์จะโดน ข้างในน่าจะเยอะแหละ ฟองมันหยดตลอดนะครับ ตอนนี้เราลองน้ำในถังนะ แต่ก็จะมาดูกันนะครับว่า มันเน่าแค่ไหน เฉพาะน้ำยานะครับดู เฉพาะน้ำยาก็ ฝุ่นมาแล้วนะครับที่มันดันออกมา ดูนะครับคราบที่ดันจากข้างในออกมานะครับ นี่คือคราบที่ดันจากข้างในออกมานะ มาดูน้ำแรกกัน น้ำแรกนะครับไม่ต้องถามไม่ต้องสืบ เน้นๆดูความขุ่นดูตะกอนนะครับดูความหนาแน่นของมวลน้ำนะครับ ดูความหนาแน่นของมวลน้ำนะครับ น้ำแรกนะครับ แน่นๆเต็มๆล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับล้างเสร็จเรียบร้อย ด้านในนะครับขาวใสสะอาดเป็นปกตินะ ด้านในเห็นไหมครับก็จะไม่มีเมือกแล้วนะ ตัวนี้ใช้น้ำ2ถังนะครับถังแรกก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะ นี่คือถังที่2นะครับใส ใสแล้วก็มีคราบขุ่น นิดหน่อยนะครับที่ลงเหลือจากการล้างถังแรกยังไม่หมดนะครับ เห็นไหมครับ ความหนาแน่นของฝุ่นก็จะต่างกันไป เดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบนะครับเพราะว่า อะไรก็ ล้างทำความสะอาดทุกจุดเรียบร้อยนะครับ 61164นะครับ ประกอบเครื่องเดินเครื่องเรียบร้อยนะครับ ก็จากที่สังเกตก็คือลมออกมาโฟลเต็มที่นะครับลมออกมาแรงเต็มช่อง ความเย็นนะครับอากาศก็สดชื่นขึ้นนะครับอยู่แล้วนะครับ เมื่อแอร์สะอาดนะครับไม่มีคราบเมือกหรือว่าฝุ่นไปตันที่ฟินนะครับ การกระจายลมการผ่านลมนะครับการแลกเปลี่ยนความร้อนก็จะทำได้ดีนะครับทำให้แอร์ทำงานได้มีประสิทธิภาพนะครับ สนใจล้างแอร์กับช่างบอสนะครับ 0874944046 นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับค่าบริการก็มีตั้งแต่ราคา600บาท800บาท 1,200 บาทนะครับ ตามลักษณะยี่ห้อแล้วก็วิธีการล้างนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ